สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัชฌานันท์ วงศ์กระพันธ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีเรื่อง แรงพิโรธจากฟ้าดิน บทที่เจ็ดค่ะ บทนี้ชี้ให้เห็นคุณคุณค่าเด่นของน้ำใจ ตั้งสติรับทุกภัยไม่หวั่นไหวช่วยเหลือกัน คำพ้องรูป คำพ้องเสียง อย่าหลีกเลี่ยง รู้รู้เลือกสรร ลายมือสวยนั้นสำคัญ เห็นรู้พลันถึงจิตใจ แสงตะวันยามบ่ายสะท้อนจากหลังคาสังกะสี มาเข้าตาแตงอ่อน ซึ่งหนีความร้อนจากบ้านลงมาหลบอยู่ใต้ต้นมะม่วง เพื่อหวังได้ร่มเงา และสายลมพัดให้คลายร้อน แต่อแตงอ่อนอดยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นหลังคาบ้านทั้งของตัวเองและเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้มีลักษณะคล้ายกัน คือสังกะสีใหม่สีเงินวาว มุงปนกับสังกะสีเก่าคล้ำคราคล้ำคร่ามาหย่อมบ้าง เป็นแถบบ้าง ดูกระดำกระด่าง แปลกหน้า ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพราะเป็นไปตามสมัยนิยมที่ต้องทำอะไรอะไรให้ต่างจากคนอื่น แต่มีเหตุที่ทำให้เกิดเมื่อปีที่แล้วของช่วงเดือนนี้อากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวัน ลมสงบใบไม้ไม่สั่นไหว และ แล้ววันหนึ่งก็เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นโดยไม่รู้เนื้อเนื้อรู้ตัวลมพัดรุนแรงมาก มันพัดเอาของที่วางหรือตากไว้นอกบ้านปลิวไปหมด หลังคาสังกะสีลอยหายไปแผ่นแผ่นเป็นแผ่นๆ บ้านโยกไหว ข้าวของตกแตกหักเสียหาย เสาไฟฟ้าหรือต้นไม้ขนาดเล็กหักโค่น ฝนตกหนักแถมยังมีแถมยังมีลูกเห็บตามมาด้วยสัตว์ที่อยู่ในคอกส่งเสียงร้องดังลั่น เพิงที่มีอยู่เพิงที่มีอยู่ไม่พอให้หลบลูกเห็บ แปลงผักเสียหาย ต้นไม้บางต้นโค่นล้ม เหตุการณ์นี้เกิดไม่ถึงชั่วโมงแล้วทุก อย่างก็ยุติ และแล้ววันหนึ่งก็เกิดพายุฤดูร้อนโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านของแตงอ่อนต่างประสบกับ วาตภัย วาตภัยนี้ถ้วนถ้วนหน้า มากบ้างน้อยบ้าง แต่โชคยังไม่ร้ายจนเกินไป เพราะทางราชการให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้สังกะสีมาคลุมมุงหลังคาใครเสียหายเท่าไรก็ได้ตามนั้น บ้านแทบทุกหลังจึงมีหลังคาปะกันอย่างที่เห็น แตงอ่อนมองไปรอบๆ ตะวันบ่ายคล้อยลงมากแล้ว แต่ความร้อนยังไม่เบา ร้อนจัดจนผิวแทบไหม้ ทุกสิ่งทุกอย่างดูแห้งแล้งไปหมด เพราะฝนไม่ตกมานานมาก ต้นไม้ใหญ่บางต้นแทบไม่มีใบสีเขียวให้เห็น ส่วนต้นเล็กๆ กลายเป็นสีน้ำตาลดูแห้งกรอบ เคยมีคนประมาทมาก่อไฟต้มหญ้ากินในพื้นที่อย่างนี้แล้วลืมดับไฟ ไฟลามไปติดต้นไม้เล็กๆ ซึ่งกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ไฟลามรวดเร็วมาล้อมหมู่บ้านเอาไว้ ต้องระดมคนทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันดับ บ้างก็ช่วยกันถางหญ้าตัดเส้นทางไม่ให้ไฟลาม ไฟลาม บ้างก็ช่วยกันไปเอาน้ำมาดับไฟ โชคดีที่ทุกคนร่วมมือกันอย่างแข็งขัน มิฉะนั้นต้องเกิดอัคคีภัยอย่างแน่นอน แม่น้ำที่เคยเต็มฝั่งเหลือเพียงทางน้ำสายเล็กๆ ที่เดินข้ามได้อย่างสบาย น้ำในบึงหนองแห้งขอด ปูปลาหายไปหมด การเพาะปลูกทำไม่ได้ เพราะขนาดน้ำอาหารการกินเริ่มขาดแคลน บ่อน้ำในหมู่บ้านยังพอมีน้ำให้ตักได้บ้าง แต่ต้องใช้เชือกเส้นยาวขึ้นมาผูกกระป๋องหย่อนลงไปก้นบ่อน้ำ ตักน้ำแบ่งปันกันไปบ้านละถังสองถัง สุข สุขอนามัย สุขอนามัย ไม่มีใครสนใจ ผู้คนเริ่มป่วยกระเสาะกระแสะ เมื่อชาวบ้านไม่มี ไม่ เมื่อชาวบ้านไม่มี แหล่งทำกิน บางก็ขึ้นเขาป่า บางก็ขึ้นเขาป่า ตัดต้นไม้น้อยพืชมา มาฟืนขายเพื่อประทังชีวิต มิยายลุง มิยายที่ลุงผู้ใหญ่ และพ่อของแต่อ่อนแตงอ่อนจะห้ามปราม ชี้ให้เห็นโทษ ของการ ทำลายป่าแต่ไม่มีใครฟัง บางก็อพยพเข้าเมืองเพื่อหางานทำ หวังไม่ตายดาบหน้า อย่างนี้ละกระมัง ที่ครูบอกว่า ทุ ทุพพิกภัย ภัยที่เกิดจากความแห้งแล้ง ฝนฟ้าไม่ตกต้อง ตามฤดูกาล แตงอ่อน แตงอ่อน ใช้ แตงอ่อนคิดในใจ แล้วเมื่อไรเราถึงจะพ้นภัยนี้เสียที แตงอ่อนใช้ไม้ ปลายแหลมแซะพื้นดินที่แตกระแหง เป็นแผ่นๆ ขึ้นมากองไว้ แล้วหยิบดินทีละแผ่นอย่างเบามือวางให้ตรง ตำแหน่งเดิม เหมือนกับการเล่นต่อภาพ แตงอ่อนคงจะเล่นเพลินไปอีกนาน ถ้าไม่ได้ยินเสียงพ่อ แตงอ่อน แตงอ่อน ไปบ้านลุงผู้ใหญ่กับพ่อไหม ไปดูเขาเตรียม ขบวนแห่นาค แห่นางแมวกัน นางเหมียวแมวตัวโปรดที่พ่ออุ้มไว้ ส่งเสียงเมี้ยวเมี้ยว เหมือนจะเชิญหรือจะให้ช่วยไม่รู้ได้ จริงสิ แตงอ่อนเพิ่งนึกได้ วันพรุ่งนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านจะทำพิธีแห่นางแมวขอฝน ซึ่งเป็นพิธีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย แตงอ่อน ลุกขึ้นยืนทันที ไปด้วยกับไปด้วยพ่อ แตงอ่อนไปด้วยพ่อส่งนาง แมว ให้อุ้มพร้อมสับทับ อย่าให้หลุดไปนะ เดี๋ยวต้องวิ่งไล่จับกันอีก เหนื่อยแล้ว ทำไมพ่อต้องเอาเจ้าเหมียวไปด้วยล่ะจ๊ะ ที่บ้านโน่นก็มีเจ้าดำอยู่แล้ว แตงอ่อนถามด้วยความสงสัย พ่อหัวเราะเอามือขยี้ผมลูกด้วยความเอ็นดู เขาแห่นางแมวนะ ไม่ใช่นายแมว เจ้าเหมียวเนี่ยนางเอกของงานเลยนะจะบอกให้ ที่ใต้ถุนบ้านลุงผู้ใหญ่มีผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนมานั่งมานั่งวางแผนเรื่องงานในวันในวันพรุ่งนี้ มีเด็กมีมีเด็กๆมีเพื่อนๆและแตงอ่อนนั่งกับพื้นอ้าปากหวอตาโตตั้งใจฟังผู้ใหญ่เล่าเรื่องพิธีกรรมปนความเชื่อ ใครคนหนึ่งมารับนางเหมียวจากแตงอ่อนไปส่งกรงไม้ขนาดเล็กมีจานข้าวถ้วยน้ำไว้ต้อนรับเป็นพิเศษ นางเหมียวไม่รอช้ารีบจัดการกับอาหารจานโปรดทันที กินอิ่มแล้วนอนให้นอนให้หลับนะ ฝนจะตกหรือไม่ตกอยู่ที่เจ้าตัวเดียวล่ะ พ่อให้กำลังใจนางเหมียว หลังจากเลิกประชุมและแยกย้ายกลับบ้าน พิธีแห่นางแมวเริ่มตอนสาย นางเหมียวถูกจับแต่งตัว มีทั้งกระดิ่งและโบเส้นเล็กๆเจ็ดสีผูกที่คออย่างสวยงาม อยู่ในกรงที่ตกแต่งด้วยดอกไม้ ใบหญ้าเท่าที่จะหาได้ เอาปังและแท่นแท่นใช้ไม้คานหามกรงหัวท้าย ตาแคล้วถือพานดอกไม้ธูปเทียนเดินนำหน้า พร้อมกับสวดขอฝนไปตลอดทาง มีนางรำระดับยายและป้าสามถึงสี่คนฟ้อนรำอย่างสนุกสนานตามเสียงฉาบกลองฆ้อง ลุงผู้ใหญ่พ่อและผู้เฒ่าผู้แก่อีกหลายคนเดินล้อมกรงนางแมว ส่งเสียงเป็นลูกคู่ร้องขอฝนตามตาแคล้วเด็กๆเดินตามเป็นพรวน เมื่อขบวนแห่ไปถึงหน้าไปถึงบ้านไหน ผู้คนจะสาดน้ำมาที่ กรงแมวประหนึ่งว่าฝนได้ตกแล้วตามคำขอร้อง นางแมวถูกน้ำจนเปียกโชก แปลกมันไม่ทำท่าหวาดกลัวตามธรรมชาติของแมวที่ไม่ถูกกับน้ำ มันเพียงแต่ร้องเหมียวเหมียวสะบัดขนให้แห้ง แล้วยืนขอต้อนรับน้ำขันต่อต่อไป มันคงจะตั้งใจทำตัวให้ดีที่สุด เพื่อเทวดาจะได้สงสารและส่งน้ำฝนมาตามคำขอ แตงอ่อนคิด แตงอ่อนเฝ้าแต่รอดูว่าฝนจะตกหรือไม่ อยากจะรู้นักว่าพิธีแห่นางแมวจะแห่นางแมวนี้จะให้ผลจริงหรือเปล่า และถ้าฝนตกลงมาจะเป็นฝีมือนางเหมียวจริงจริงหรือ สามวันหลังจากพิธี ท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวกลับมีเมฆเต็มดูมืดครึ้ม อากาศที่เคยร้อนก็ร้อนอบอ้าวยิ่งขึ้น แล้วในไม่ช้าฝนก็ตกลงมาชุ่มชื้นชุ่มชื่นทั้งคนและแผ่นดิน นางเหมียวดูจะยืนคอเป็นพิเศษเมื่อมีคนแวะเวียนมาชมเชย หรือมีปลาเล็กปลาน้อยมาฝากฝีมือเจ้าเหมียวเขาละ ใครพากันพูด สองเดือนต่อมา เกิดฝนตกอีกครั้ง คราวนี้ตกหนักไม่หยุดและตกติดต่อกันทั้งวันทั้งคืน น้ำในแม่น้ำเพิ่มระดับอย่างรวดเร็ว สายน้ำเป็นสีดินแดงขุ่น พ่อบอกว่าคงเป็นน้ำป่าที่หลากลงมาจากภูเขาด้วย พ่อพูดยังไม่ทันขาดคำ ก็มีเสียงคึกคึกดังสนั่นหวั่นไหว น้ำจากภูเขาไหลลงมาทุกทิศทุกทาง ผ่านบ้านเรือนไร่นาไหลลงมารวมกันในแม่น้ำ ทำให้ปริมาณน้ำขึ้นอย่างรวดเร็ว อุทกภัยมาแล้วน้ำท่วมไปทุกแห่งทุกหน มิหนำซ้ำภูเขาหัวโล้นท้ายหมู่บ้านที่ถูกตัดไม้ไปหมดเกิดพังทลายลงมา ทั้งนี้เพราะไม่มีรากไม้คอยยึดดิน และดินดูดซับน้ำไว้ ดินไหลลงมาเมื่อสายน้ำข้นเหลวสีแดง เดชะบุญที่ดินไม่ไหลเข้าถล่มหมู่บ้าน เพราะมีบึงขนาดใหญ่ขวางอยู่ ดินจึงไหลลงไปถมบึงจนเห็นน้ำเอ่อขึ้นมาถึงขอบ สิบวันที่ฝนตกหนักติดต่อกัน ถึงแม่น้ำจะไม่ท่วมถึงบนบ้าน แค่เอวผู้ใหญ่แต่ก็ทำให้การไปมาหาสู่กันค่อนข้างลำบาก เสียงปลากระโดดดังจ๋อมแจ๋มอยู่ในน้ำใต้ถุนบ้าน ผู้ใหญ่ลงเบ็ดหาปลามาทำกับข้าวกิน เด็กๆลอยคอเล่นน้ำกันใกล้ๆบันได สัตว์เลี้ยงถูก ก่อ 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 ถูกอพยพขึ้นไปอยู่บนทางหลวงซึ่งมีระดับสูงกว่า หมู่บ้านของแตงอ่อน ตั้งอยู่ในที่ดอน เมื่อฝนหยุดตก น้ำค่อยๆแห้งหายไปหมด พ่อยืนมองออกไปจากระเบียงบ้าน พ่อโชคดีนะที่บ้านเราน้ำท่วมไม่นาน นี่ถ้าเราอยู่ในที่ต่ำคงจะแย่แน่ๆ ทำไมล่ะจ๊ะพ่อ แตงอ่อนถาม ก็ต้นไม้ที่คนลักลอบตัดทิ้งไว้บนภูเขา ฝน พอฝนตกมากมาก น้ำป่าไหลเชี่ยวกรากพัดพาต้นสุกไหลตามน้ำลงมา เสียงดังโครมครืนน่ากลัว อะไรที่ขวางหน้าชนพังหมด ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สะพานหรือบ้านเรือน คนคงจะบาดเจ็บล้มตายกันไม่น้อย ถ้าฝนตกน้ำท่วมนิดหน่อยอย่างบ้านเราก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะพ่อ แตงอ่อนถามต่อ ใช่ลูก ถ้าน้ำท่วมไม่นาน พื้นดินจะชุ่มฉ่ำ จะขุดจะพรวนได้ง่าย ปุ๋ยที่มากับน้ำก็มีมาก ปลูกผักปลูกข้าวงอกงามดีอย่างหมู่บ้านเราต่อไป ก็จะมีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ พ่อเดินมานั่งข้างๆ และยกแขนโอบบ่าแตงอ่อนไว้ โชคดีนะลูก เราโดนแค่ฝนตกน้ำท่วม แต่พวกที่โดนธรณีพิบัติภัยแบบสึนาแบบสึนามิ หรือแผ่นดินถล่มตึกรามบ้านช่องพังเสียหายนะ มันร้ายแรงกว่านี้มากมายนัก ไหนจะเสียทั้งชีวิต ครอบครัวสูญหาย ทรัพย์สมบัติไม่มีเหลือ น่าสงสารเหลือเกิน จริงอย่างที่พ่อพูด แตงอ่อนก็ไม่ต้องการให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงอย่างนั้นเช่นกัน ก่อนเข้านอนคืนนั้น แตงอ่อนสวดมนต์ไหว้พระแล้วอธิษฐานว่า เท เทพ เท เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายเจ้าขา ขอให้อย่าให้มีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ถ้าท่านโปรดมนุษย์ที่ทำอะไรผิดพลาดไปก็เพราะไม่รู้ไม่เจไม่เจตนาได้โปรดยกโทษให้พวกเราด้วยนะเจ้าคะ ขอได้โปรดเมตตาประทานความสุขสงบให้แก่พวกเราทุกคนทั้งในประเทศและในโลกด้วยนะเจ้าคะ
สำหรับวันนี้ดิฉันเด็กหญิงอัชฌานันท์ วงศ์กระพันธ์ เลขที่สิบเก้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ขอขอบคุณค่ะ จบเรื่องแล้วนะคะ